คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่นะครับอยู่หลายงวดนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากชมเลขธูปปู่นะครับแอดมินก็จะมาจุด ขอโชคนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุด เสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพลานถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวัน จันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินกินน้ำโชคไปเลยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ